ทำของเรดิก1ฮิตรวย สวัสดีครับผมเอ็มวันนี้จะพาทุกคนที่กำลังหาวิธีการฟาร์มโดยที่แบบฟาร์มตัวที่เราปั้นมาอย่างเช่นพาราหรือว่าคูเซเดอร์เนี่ย99 แล้วอยากจะฟาร์มที่เรดิกแต่มันตีบางตัวมันไม่1ฮิตวันนี้ผมมีข้อมูลมานะครับว่าทำยังไงให้ได้1ฮิต มาเรามาดูกันนะครับเพราะว่าการที่เพื่อนๆตี1ฮิตกับตี2ฮิตบางตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่ายอดเงินมันแตกต่างกันน่าจะเกือบ2เท่าเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมทดสอบเองมาด้วยแล้วก็ถามเพื่อนๆมานะครับก็คือเพื่อนๆขั้นที่1นะครับเขาเนี่ยใช้เจ้าตัวพารานะเลเวล99เป็นสาย AGI นะครับก็ตีไว APD 190 แหละนะครับแต่ว่าคนที่เป็นสาย strength อย่างผมนะลองมาดูนะครับ ก็สามารถทำ APD ได้189นะหรือจะ190ก็ได้ถ้าเกิดผมมีงบประมาณซื้อเขาเรียกว่าปากโป่งหรือว่าหูซิกรันมาใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูก่อนนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านะ189หรือเปล่านะครับAB นะครับ กด skill นะครับปั๊บเห็นไหมผมได้189แล้วใช่ไหมครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงมันจะ one hit ใช่ไหมครับตอนเนี้ยนะครับก่อนหน้านี้ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ผมใช้เจ้าตัวนี้นะครับที่แถมมาใช่ไหมบวก7อะที่เราได้ฟรีมานะครับใส่เป็น Skillworker ไปได้ทุกที่ดีไหมดีครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทางเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ขึ้นมาปั๊บโอเคนะครับนี่เจ้าตัว Wanderer นะเห็นไหมว่าเจ้าตัว Wanderer เนี่ยเป็นขนาดลมเห็นไหมที่ผมบอกนะครับแล้วก็มีขนาด medium ครับเลือดมัน8170นะครับผมตีได้ประมาณ8180แล้วก็83 84อะไรก็ว่าไป 8,300 8,400เนาะทีนี้มาดูเจ้าตัวเรดิกนะครับเห็นไหมเรดิกเนี่ยเป็นท่า dark ก็จริงนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะผมใช้การ์ดตีแล้วนะครับ one hit จริงแต่ว่าเจ้าตัว Wanderer มันกลับกลายเป็น2ฮิตนะครับเราอาจจะใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเอ็มเรดิกมันน่าจะขนาดกลางไม่ใช่ครับมันขนาดใหญ่นะมันขนาดใหญ่นะ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับดูการ์ดนะตัวนี้นะครับ Skillworker เนี่ย Skillworker ก็คือคนเหมืองนั่นแหละนะเราสามารถที่จะเอาไปตี monster ส่วนใหญ่ในการเล่น Ragnarok ได้นะครับซึ่งมันมีขนาดกลางถูกปะก็คือเน้นขนาดกลางนะครับมาต่อมาที่ตัวนี้นะครับก็คือผมก็ใส่เป็น Santa Poling นะครับก็จะตี ธาตุ dark นะแรงขึ้น 20% นะครับตอนแรกนะครับผมก็ใช้เจ้าตัวนี้ ใส่ Santa นะครับไทเดนใส่ Santa 3ใบเลยทำให้ตีเจ้าตัวเรดิกอะแค่ one hit แต่ว่าไปตีเจ้าตัว Wanderer 2ฮิตครับผมก็เลยเอ๊ะถ้างั้นเราเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเราใช้เจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับเราใช้เจ้าตัวนี้ก็คือ Skillworker เนี่ยก็สรุปว่าตีเจ้าตัว Wanderer ครับ one hit เพราะ Wanderer เป็นขนาดกลางนะครับย้ำนะขนาดกลางแต่ในขณะเดียวกันครับผมไปตีกับเจ้าตัวเรดิกกลายเป็นเรดิกมันกลับมาเป็น2ฮิตนะครับ และเรดิกมันเยอะกว่าด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตอนแรกๆก็ตัดสินใจว่าเอ้าถ้างั้นก็ใช้อันนี้ดีกว่าเนาะซานต้าดีกว่าทีนี้ก็ไปเจอเพื่อนๆท่านหนึ่งในกิลนะครับอีกคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า เขาทำ one hit ได้แล้วนะ ผมก็เลยบอกเฮ้ยจริงอ่ะทำยังไงนะครับ one hit ได้เกือบทั้ง map นะครับ ก็คือเจ้าเรดิกอาเชอร์แล้วก็เจ้าตัววอร์เดเลอร์นะครับเป็นหลักเนาะแล้วก็เจ้าตัวม้าเขาบอกเขาใช้ตัวนี้ครับ ก็คือบวก7Harbor นะ แล้วก็ใส่แค่ 2 ใบครับ ก็คือแมนดาโกล่านะครับ มาดูแมนดาโกล่ากันนะแมนดาโกล่านี่คือโจมตีธาตุลม 20%นะครับ ถามว่าเอา 20%ไปตีอะไรวะ ก็คือตีเจ้าตัววันเดอร์เลอร์มันเป็นขนาดกลาง แต่ว่ามันเป็นธาตุลม นั่นหมายความว่าตัวเนี้ยการ์ดเจ้าตัวแมนดาโกล่าเนี่ยสามารถทำให้เราตี one hit ได้เจ้าตัววันเดอร์เลอร์นะครับ โอเค ทีนี้มินโดลัสก็คือการ์ดวัวเนี่ยจะโจมตีขนาดใหญ่แรงขึ้น 15%เท่ากับว่าเราเอาไปตีเจ้าตัวเรดิกครับ เพราะเรดิกมีขนาดใหญ่ นั่นหมายความว่าตัวการ์ดเนี้ยจะทำให้เราตีเรดิก one hit ก็สรุปเบ็ดเสร็จว่าทั้งการ์ดทั้งอาวุธเราทำ one hit ได้ทั้ง 2 ตัวนี้แล้วนะครับ ยกเว้นเจ้าตัวที่เราไม่น่าจะอยากตีกันก็คือเจ้าตัวหนังสือเนาะ ไลเวิร์ดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวคาริซัมเบิร์ก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือบอสนะ อันนั้นก็คง 3 ตัวนี้ก็คงไม่ค่อยตีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีคนถามว่าเอ๊แล้วได้เงินเท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมคนน่าจะสนใจนะครับ เงินที่ได้ก็คือเพื่อนท่านเนี่ยครับที่ตี one hit นะเขาตีคล่องแล้วนะเขาบอกว่าเขาได้ ขยะนะต่อ 1 กรัมคือเขาคิดที่ 10 กรัมนะ แต่พอหารเฉลี่ยจาก 10 กรัมแล้วเหลือ 1 กรัม ก็คือครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ ได้ประมาณ 700,000ไม่รวมของ rare ย้ำนะครับ ไม่รวมของ rare นั่นหมายความว่าถ้าเกิดของ rare โชคดี drop ดีมันก็ดีไป แต่ถ้าเกิด rare ไม่ค่อย drop ก็ได้ 700,000นั่นแหละ ในขณะที่เพื่อนอีกท่านหนึ่งนะครับ น้องอีกคนหนึ่งอ่ะเขาเป็นสาย AG เนี่ยเขาตี2ฮิตนะครับ เกือบหลายๆตัวเลยเนาะเกือบทั้งหมดเลยนะครับเขาบอกว่าเขาทำได้ประมาณ 350,000นะ อันนี้คือขยะต่อ1กรัมนะครับ เห็นไหมคำว่า 350,000หรือ 400,000ก็ตามเนี่ย มันต่างจาก 700,000เกือบ 2 เท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้น one hit หรือไม่ one hit เนี่ยมีผลอย่างมากมายถล่มทลายมหาศาลนะครับผม สังเกตไหมผมก็ทำ one hit ได้โดยที่ผมอ่ะก็ไม่ได้มีของอะไรนะครับ ลองมาดูนะ อันนี้หมวกคอสนี้ดูดเลือดนะครับ ส่วนคอสนี้ AG นะไม่ใช่ ATK ด้วยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมี ATK ก็น่าจะสบายๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็มาที่ ตัวเจ้าตัวนี้นะครับ มือมาเนี่ยผมใช้เล่น Knight อยู่แล้วเนาะ แต่จริงๆอ่ะถ้าไม่มีมาใช้อะไรครับ ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ซื้อจาก cash shop ได้เลยนะครับ มันจะได้ ATK บวก5นะแถมได้ฮิตด้วยนะ ดีนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมยังตีไม่โดนเลย deck ผม 40 ผมตีวอร์เดอร์ยังไม่โดนเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ก็ใส่ทดแทนกันได้เลย แต่อีกอันนึงที่แนะนำเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวรองเท้านะครับหนึ่งคือต้องเป็นสาย strength ด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้ใส่ temp strength ได้ มันจะได้บวก ATK เพิ่ม 30 เห็นไหมแค่นั้นไม่พอนะครับ เรายังต้องใส่ FS7 ด้วยนะ อันนี้ผมใส่ FS4 นะ ถ้าเพื่อนใส่ FS7 น่าจะชัวร์ๆ one hit สบายๆนะ ของผมเนี่ย one hit ประมาณสัก 95% นะครับ มาเดี๋ยวลองไปดูกันโนโอเค มาทีนี้เรามาทดสอบว่ามันจริงหรือเปล่า ชัวร์หรือมั่วนิ่มครับผม โอเคนะ ผมปิดของไปนะครับ มา เดี๋ยวเอาพีท buff แป๊บหนึ่งครับ โอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เปลี่ยนรองเท้าให้มันแรงกว่าผมนิดนึงนะ ผมกล้าการันตีว่าน่าจะจบ monster ได้ 100% ครับ one hit อ่ะ แถมมีค่าฮิตที่ดีกว่าผมอีกนะของผมไม่มีไงนะครับ มาเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ไป มาดูนะหลักๆก่อนนะครับเจ้าตัวนี้มันได้อยู่แล้ว one hit ได้อยู่แล้วนะครับถูกปะนะครับ มาดูเจ้าตัวเรดิกนะครับ one hit หรือเปล่า วันเรดิกก็ one hit นะครับ เรดิก one hit ไหม one hit นะครับเรดิก one hit ไหม one hit นะครับเดี๋ยวตีตัวนี้ก่อน วันวิมัน warp มัน warp โอเคดีที่มัน warp <laughs> จะได้มา test ให้ดูโอเคเรามาดูนะครับ one hit หรือเปล่า เห็นไหม 8,400นะครับ พอเลือดมัน8170ใช่ไหมลองดูอีกทีนึง นี่เห็นไหมครับ82 one hit ไหม ม้าล่ะม้าล่ะม้า one hit ไหมนะครับ นี่ one hit นะครับเห็นไหมแต่เจ้าตัวคาริเซมเบิร์ดไม่ one hit นะไม่ one hit อยู่แล้วนะครับ ลอง test อีกมีอีกไหมเจ้าตัวม้าก็ไม่ one hit นะ คือเอาตัวหลักๆที่เราจะหาฟาร์มขยะแล้วก็ของ rare นั่นแหละนะครับเจ้าตัววันเดอร์เนี่ย one hit ได้ยิ่งดีนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับเจ้าตัววันเดอร์มันจะได้ของ rare นะครับมูลาเนาะ OCA นะครับ แล้วก็ใบชุบนี่ใบชุบตัวนี้นะครับก็ถือว่า ราคาเนี่ย ขาย NPC ดีนะครับราคาดีนะ แต่ว่าเพื่อนๆก็จะบอกว่า SP หมดทำไงนะครับก็คือต้องแต่งงานนั่นแหละเนาะต้องแต่งงานนะครับแต่ว่าเรายืดระยะเวลา SP ได้สำหรับตัวของผมนะครับพอหมด buff เนี่ยมันก็จะพอดีกับเลือดหรือว่า SP ที่มันกำลังจะหมดพอดีนะครับ ถามว่าผมช่วยยืดระยะเวลาของ mana หรือ SP ได้ยังไงนะครับก็มาดูที่ของสวมใส่นะเนี่ยผมใส่เป็นกร SP นะครับกร SP เนี่ยถ้าเรา one hit นะครับเราตี monster เราจะได้ SP 10 ถูกไหมแล้วเราไปดู skill Holy Cross นะครับดูนะข้างบนนะครับ Holy Cross นะครับเราเอามาไว้วางนะเห็นไหมมันบอกว่าใช้ SP ในวงเล็บ 20 นั่นหมายความว่าผมตี one hit 1ตัว ผมเสีย SP แค่ 10 นะครับเพราะว่า 20 ลบ 10 ถูกป่ะนั่นแหละนะครับเป็นที่มาของการที่เราควรจะทำ one hit เราจะได้ทั้งยืดระยะเวลา SP นะครับแล้วก็สามารถจะทำเงินได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถามว่าผมได้700,000ไหมผมได้ไม่ถึงนะผมได้ประมาณถ้าเกิดผมลองมาเดี่ยวๆแล้วได้ประมาณ 4-5 แสนนะครับแต่เพื่อนๆท่านนั้นนะเขาได้700,000นะก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าผม เขาเรียกว่าอะไรผมเล่นหลายๆ map นะครับไม่ได้จัดจ้านแบบนี้นะผมก็เก็บช้าด้วยนะแบบผมใช้ skill กรีดอย่างเงี้ยนะครับในการเก็บมันช้านะครับใช้เมาส์อย่างเงี้ยมันช้านะครับโอเคไหมลองไปดูนะครับว่าสร้างตัวมา99แล้วสร้างพาราสร้าง Crusader มา99แล้วเนี่ย ใช้มันคุ้มนะครับที่แห่งนี้แล้วก็ดูคนนะครับดูผู้คนน้อยนิดกระจิริตหิ่งห้อยนะครับดังนั้นเนี่ยยังไงก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เพื่อนๆสามารถจะมาฟาร์มหารายได้หลีกหนีผู้คนและก็สามารถส่ง quest ป้ายทำเลเวลไปด้วยกันได้เลยนะครับก็ต้องขอเสียงปรบมือให้ที่แห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ให้กับเพื่อนๆทั้งสองท่านนะ ที่แนะนำข้อมูลมานะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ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 นะ สำหรับวันนี้ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ ไป